โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่เกมตัว Education Edition เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับผมตัวเกมนี้เนี่ยเราใช้อีเมลโรงเรียนเข้ามาอย่างที่บอกไปเนาะพอเราเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็จะเจออะไรง่ายๆเลย basic เนาะคือเสน่ห์ของ Minecraft อย่างหนึ่งเลยเนี่ยคือเราสามารถสร้างตัวละครได้
ครับ
customize ต่างๆได้เลยนะครับผมอย่างที่บอก
แค่ ถ้าเราเป็นนักเรียนเข้ามาในคาบเรียนเราเห็นฉากนี้เราก็อยากเรียนแล้วนะ
กำลังใจมานะครับอย่างน้อยไม่รู้อาจารย์สอนอะไรแต่ว่ามีเกมเล่นละ
เออ ครับ
ดึงดูดใจได้แล้วอย่างหนึ่งเนาะตัวเกมตัวเนี้ยเราเล่นหลายคนเนาะเราก็อาจจะต้องมีการ customize เนาะว่าเราจะเป็นใครอะไรยังไงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลเม็ดในการดึงดูดเด็กนะครับซึ่งใช้ได้จริงผมไปลองมาหลายรอบแล้วเด็กๆให้สนใจตั้งแต่หน้าแรกที่เข้ามาแต่งตัวตรงนี้เลย
อือฮึ แต่งตัว
นะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมีความ unique ของตัวเอง นะครับ
ใช่ใช่ก็ผมว่ามันก็สนับสนุนกับเรื่อง student centric เนาะ
ใช
หมายความว่าตัวเนื้อหาของเราอาจจะไม่ได้เป๊ะเข้าไปแต่การที่เขาเปิดโอกาสให้เป็นตัวเขาเขาก็จะรู้สึกโอนกิจกรรมนี้มากขึ้นเนาะ
่ ครับ ครับ ครับหรือแม้กระทั่งว่าเรา สอนบทเรียนหนึ่งอยู่แล้วต้องการให้มันเข้าธีมแล้วกันนะครับผมเราจะมีธีมที่เป็นของสมมติจีนอย่างเงี้ยหรือว่า
อ่าอ่า เช่นวันนี้เราจะแต่งตัวเป็นราชวงศ์จีนกันแต่งย้อนยุค
หรือวันนี้เข้า ถูกต้องเป็นธีมวิทยาศาสตร์ธีมนายพรานอะไรอย่างเงี้ยเนาะเรามีธีมของเรานะครับจะได้สร้าง
อ่า
engagement กับนักเรียนได้มากยิ่งขึ้นนะครับผมพอเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็ลองกด
ครับ
play ได้เลยนะครับในนี้เนี่ยมีให้เลือก2แบบจะสร้างใหม่จากศูนย์หรือจะใช้กับ
อ่า
world ที่เขามีให้
ครับ
เราลองมาดู world ที่เขามีให้กันดีกว่าเขาเตรียมอะไรไว้ให้นะครับผมในนี้เนี่ยมันก็จะมีบทเรียนที่เราสามารถเข้าไปใช้ได้นะครับแล้วก็ ด้วยความที่เกมเนี่ยมัน community มันใหญ่นะครับเราจะมีการสร้าง challenge แต่บางทีเด็กเขาแข็งแกร่งแล้วเขาอยากจะลุย challenge ในบางอย่างเนี่ย
อืม
เราก็มี challenge ต่างๆพวกนี้ให้เหมือนกันรวมไปถึงวิธีการเล่นเนี่ยใครไม่เคยเล่นเลยนะครับ how to play มีแนะนำนะครับวิธีการเล่นเขาจะสอน step by step เลยว่าทำอะไรยังไงได้บ้าง
ครับ
นะครับผมตรงนี้เนี่ยเราพอมาดูกดตรง lesson ก่อนแล้วกัน นะครับอันนี้เมื่อกี้เห็นในสไลด์เรียบร้อยแล้วเนาะแบ่งนะครับวิชาเนาะวิชาว่า เราอยากเรียนวิชาอะไรบ้างเนาะมีให้เกือบจะทุกวิชาเลยยกเว้นพละนะครับที่ยังไม่รู้จะเอาเข้ามายังไง
อ่า
นะครับตอนนี้เรามีวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะครับ computer science นะครับ language art นะครับมีศิลปะนะครับผมมีวิชาที่ไม่ใช่วิชาที่คุ้นเคยด้วยอย่างเช่น equity ความเท่าเทียม
อืมอืมอืม
หรือว่า social emotional อะไรอย่างนี้เนาะหรืออันนี้เลย
ครับ
digital citizenship
อืมอืม
เราก็มีเรื่องแบบนี้ให้เหมือนกันเนาะจากวิชาการปกติแล้ว นะครับผมอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยเรามีฟิสิกส์เคมีชีวะ ลองจิ้มเข้าไปมีเคมีมี bio มีอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลยเรามาลองเข้าเอาวิชาเคมีแล้วกันนะครับผมเอาเคมีตัวนี้เข้ามาเนี่ยเขาก็จะมีเคมีหลายบทเรียนอีกเหมือนกันนะครับให้เราเลือกนะครับด้วยความที่ผมเก่งเคมีมากนะครับผมขอเริ่มที่
อืมครับ
Chemistry Tutorial แล้วกัน
tutorial เลยนะครับ
<laughs> เราเอาอันที่ง่ายที่สุดก่อนแล้วกันนะครับผมเรากด
อ่า
Create World ได้เลยนะครับผมตัวเกมตัวนี้เนี่ยเรามักจะให้คุณครูเนี่ยเจ้าของห้องเป็นคนสร้าง world แล้วกันเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีสิทธิ์
อืม
over นักเรียนด้วยเหมือนกันนะครับตอนนี้
ครับ โอ้นี่ในโลก
ในโลกนี้
มันสวยนะเนี่ย นะครับ
นี่คือเราเข้ามาในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะเป็นเหมือนปราสาทที่เกี่ยวข้องกับเคมีให้เข้ากับธีมเลย
อ่า
คือเด็กๆเข้ามาเนี่ย คือเขาไม่ได้คิดว่ามันคือเรื่องเรียนแล้วแหละ มันคือเกมของเขาแล้วแหละ อาจารย์อาจจะต้องมาสร้างโจทย์ให้เขาว่าอยากจะให้เขาทำอะไรในโลกนี้
อือหือ
นะครับผมด้วยการเราอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการสอนแล้วกันเราคงไม่ได้บอกว่าเคมีมีธาตุอะไรยังไงบ้าง เราคงไม่พูดแนวนั้น
อ่าครับ
แต่เราอาจจะบอกเป้าหมายของเขาว่าวันเนี้ยเราจะมาลองสร้างกระสุนน้ำแข็งสมมติ
อ่า อ่าอ่า
snowball อะไรเงี้ยเราจะมีเครื่องมืออะไรที่ให้เด็กๆเนี่ยเขาทำได้บ้าง
ครับ แต่ว่าด้วยความเป็น lesson ที่เราโหลดมาเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากการคิดทุกอย่างเองถูกไหมครับ
ไม่ต้องมีคำแนะนำมีตัวอย่างถูกต้อง
แผนการสอนและกิจกรรมในโลกต่างๆเนี่ย
นะครับผม
ถ้าเราหยิบใช้ก็คือทำตามเขาได้เลย
ครับ ถูกต้องนะครับ ข้างในมันมีวิธีการให้หมดเลยซึ่งอย่างเราเข้ามาในโลกนี้เนาะเราสามารถกดเข้ามามี
อืม
blackboard มีกระดานบอร์ดที่เราแนะนำเอาไว้เนาะตัวกระดานตอนนี้เราสามารถเข้ามานะครับเข้ามาอ่านตรงนี้ได้นะครับ
อ่า
ซึ่งเด็กๆเนี่ยถ้าเป็นอันนี้เป็นมุมมองของอาจารย์แล้วกันเนาะถ้าเป็นมุมมองเด็กๆเนี่ยมันจะมีพวกโปรแกรมช่วยอ่านด้วยนะครับสมมติบอกว่าเฮ้ยใช้เด็กป
อืม
.4 ป .4 ไม่แข็งอังกฤษทำยังไงจริงๆภาษาไทยก็ได้เราไปแก้ไขเราไปพิมพ์ทับเขาก็ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าอยากจะบังคับให้ทุกคนอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยเรามีโปรแกรมช่วยอ่านช่วยติวภาษาแกรม grammar อะไรตรงนี้ด้วย
ครับ อืม อ่าอ่า แต่ว่าถ้าในบริบทที่เรามีห้องคอมพิวเตอร์แล้วเราสอนกันในเจอกันจริงๆในห้องเรียนแล้วก็ทุกคนเข้าไป
อ่า ใช
ทำกิจกรรมใน่โลก Minecraft เนี่ยเราสามารถ brief กิจกรรมได้ก่อน
ถูกใช่ใช่
เนาะแล้วก็ debrief ตอนจบ
ถูกต้อง
นะครับอืม
นะครับผมซึ่ง ในห้องเรียน Minecraft ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาก็จะมีบอกว่าหลักสูตรแต่ละเรื่องเนี่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงเหมาะกับกี่ชั่วโมงด้วย
อ่าครับ
นะครับผมซึ่ง
ซึ่งหมายความว่าเราอย่าไปคิดว่าปล่อยเด็กไปเรียนออนไลน์ไม่ใช่นะไม่ใช่ก็คือเราดำเนินการเรียนการสอนเป็นตามหลักสูตรอะแต่เราหยิบกิจ่กรรมที่ให้เด็กเข้าไปอยู่ในโลกของ Minecraft
ไม่ไม่ ไม่ ใช่ ใช ครับถูกต้อง
นะครับ
หลายหลายเรื่องในนี้ครับผมมันก็จะอิงกับตัวหลักสูตรที่เป็นของกระทรวงศึกษาด้วยแต่วงเล็บว่าของอเมริกาหรืออังกฤษ
อืม ก็เดี๋ยวผู้เรียนนี้ก็จะมีความสามารถในการ
อ่า
customize และสร้างเราอาจจะมาสร้างของ
อ่าถูกต้องถูกต้อง
หลักสูตรประเทศไทยกันนะค่รับ
ใช ใช่อย่างตรงนี้เรามีเครื่องมือพิเศษขึ้นมาให้ที่หาไม่ได้ที่ไหนละอย่างตัวนี้เป็นเครื่องสร้างอะตอมเมื่อกี้ที่เราบอกเอาไว้เนาะเราบอกว่าเราอยากได้เป็นตัว
อ่า
อันนี้คือฮีเลียมเนาะ 111นี้ถ้าเกิดเราเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ222นะครับคือ
อ่า แต่อย่าถามผมนะผมไม่รู้
ใช่ใช่คือด้วยผมเนี่ยผมตัวผมเองเราเล่นใหม่ๆเนี่ยผมก็ลองกดไปเรื่อยๆเลยมันมีอะไรบ้างอยากรู้ว่าเกมมันไปได้แค่ไหน
<laughs> ครับ อ่า ครับ
อ่ะเราก็ลองไปด้วยทั่วๆเลย แล้วก็ด้วยความที่ผมลองเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาฮีเลียมมาเนาะแล้วทีนี้เรามีอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ชื่อว่าเป็นเครื่อง Compound Creator เนาะเอาอะไรผสมกับอะไรบ้างนะครับผมซึ่งอันนี้เป็น
อืม
blackboard คือผมเนี่ยไม่รู้สูตรเคมีเลยนะครับผมคุณครูอาจจะแนะนำว่า
อ่าอ่า
อันนี้เรากำลังจะสร้าง โซเดียมอะซิเตตที่ผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกันนะครับใช้
ครับครับ
C 2 ตัว H 3 ตัวโซเดียมอีก 2 ตัว
อ่า
คุณครูเนี่ยอาจจะใส่เฉลยไว้ตรงนี้ไว้ให้นี่ C 2 H 3 Na
โอเค
แล้วก็ O นะครับผมซึ่งเราสามารถเอาไปสร้างตรงนี้ได้นะครับผม C 2อันนี่คุณครูจะเตรียมมาให้ดูก่อนเนาะเราจะให้โจทย์อื่นๆเพิ่มเติมในการศึกษาเด็กๆเนี่ยเขาจะได้มีความรู้ว่าเอ๊ะมันเอาไว้ใช้อะไรตรงไหนยังไง ซึ่งเอาเป็นของ
เราทำมั่วๆได้ไหม
มั่ว
เด็กๆเข้าไปถึงไม่รู้อ่ะสนุก
คำว่ามั่วเนี่ย
ขอใส่มั่วๆ
มั่วเนี่ยได้ถ้าสูตรมันตรง แต่ว่าข้างหลังสูตรมันตรงเนี่ยมันมีเยอะมาก
ครับ
เช่นถ้าผมเติม O ไปอีกตัวหนึ่งอาจจะได้ของใหม่ที่เป็นอะไรก็ไม่รู้
แต่มันไม่ระเบิดอ่ะ
มันต้องลองดูว่าอันไหนเนี่ยทำแล้วมันระเบิดอันไหนไม่ระเบิด
แต่ระเบิดมันก็ระเบิดในโลก Minecraft ถูกไหมครับโอเค
ถูกต้องถูกต้องนะครับ อย่างนี้เขาบอกว่าให้เอาไอ้ที่ได้มาเมื่อกี้ครับผมโซเดียมอะซิเตตเนี่ยเข้ามา4อันผสมกัน
อืม
ปึ๊บ ใช่ไหม combine แล้วได้เป็น ผมได้มาเป็นอันนี้ขึ้นมา1เป็น ice bomb
อ่า
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ทุกคนสามารถเอามาเล่นอย่างนี้กันได้
โอเค
ซึ่งอาจจะเผื่อดึงดูดความสนใจเด็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนกัน
ครับ
นะครับผมซึ่งอันนี้คือ1ฐาน
อืม
เรามีหลายฐานเหมือนกันเลยนะครับอันนี้มีปุ่มอื่นๆอีกมีอีกหลายกิจกรรมมากนะครับผมซึ่งนะครับนอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถตั้งนะครับวิธีการผสมเนี่ยเข้ากับอย่างอื่นได้เมื่อกี้เอาโซเดียมเสียมาผสมกันนะครับถ้าเกิดเราเอาแมกนีเซียมผสมไม้ผสมของเหลวอื่นๆเนี่ยเวลาเราชี้ไปปุ๊บมันก็จะมีชื่อบอกเนาะว่าคืออะไรบ้างผสมกันแล้วมันจะกลายเป็นอะไรนะครับผมซึ่งเราสามารถสร้างเป็นตัวแก๊สตัวหนึ่งที่ทำให้ลูกโป่งเนี่ยมันลอยได้เอาลูกโป่งไปติดกับวัวแล้ววัวลอยได้
อืมฮึ อืม
มันมีความแบบ mix กันผสมมั่วมากเลยนะครับอาจารย์รวมไปถึงถ้าเกิดเด็กๆบอกว่าเอ๊ะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์เขาก็มีแอบเตรียมไว้ให้เนาะว่า
ครับ
เอ๊ะธาตุแต่ละธาตุมันเป็นอะไรยังไงเด็กๆเนี่ย
อืม
เราบอกว่าให้ทุกคนนะครับสร้างสารนี้ขึ้นมาซึ่งจะทำได้จากอุปกรณ์ธาตุเท่านี้ทุกคนก็จะเริ่มมาวนไปวนมาวนไปวนมานะครับว่าเอ๊ะธาตุที่อาจารย์ว่าเนี่ยมันเลขอะไรเท่าไหร่ต้องสร้างอะไรยังไงสร้างแล้วต้องผสมอะไรยังไง
อ่าครับ อืม
มันจะได้แบบเหมือนกับเป็น trial and error แบบหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ นี่เป็นความใฝ่ฝันสมัยเด็กๆเลยนะถ้าโรงเรียนเรามีตารางธาตุยักษ์วางอยู่หน้าเสาธงนะครับ
<laughs> นะครับผมเป็นเหมือนเฉลยแอบมาดูไปไหวก็สนุกเหมือนกันนะครับอันนี้เผื่อไว้ว่ามีการค้นพบใหม่ๆเติมได้ด้วยเหมือนกัน
อืม เออ อ่าครับ
ก็จะได้ไม่จำกัดละนะครับผมซึ่งใครอยากได้ธีมการที่มี extension นะครับเราก็จะมีห้องเรียนเดี๋ยวมีให้ด้วยเหมือนกันเนาะให้ทุกคนเข้ามาห้องเรียนก่อนแล้วก็มา
อืม
debrief กันตรงนี้เนาะก่อนที่ทุกคนจะวุ่นวายกระจายตัวกันไปเนาะ ตัวด้วยความที่มันเป็นเกมเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องบังคับว่าให้เขาทำ1 2 3ตาม step แหละ
อืม
เราบอกโจทย์เข้าไปบอก resource ที่เขาใช้ได้แล้วก็ให้เขาเกิดการเรียนรู้ตัวเองนะครับผม
ครับ ก็คงแล้วแต่การออกแบบแล้วแต่วัย
ใช
ของนัก่เรียนด้วยเนาะนะครับ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก็อันนี้เป็นวิชาที่วิทยาศาสตร์แล้วกันเดี๋ยวพาไปดูวิชาที่ไม่วิทยาศาสตร์บ้าง
อืม ครับ
นะครับสมมุติว่าเราอยากจะสอนสังคมหรือสอน economic อ่ะมันเป็นวิชาที่ ค่อนข้างจะไม่แน่ใจว่าสอนยังไงแล้วกันนะครับผมสมมติผมสอนวิชา ที่ชื่อ การทำ sustainability
อือหือ
เราอยากจะให้เด็กๆเขาเข้าใจว่าโลกเนี่ยของเราเนี่ยมีพลังงานจำกัด มีความเป็นภาวะโลกร้อนอะไรต่างๆนิดนึงเนาะเนี่ยพอเปิดเข้ามาแล้ว อันนี้คือโลกโลกหนึ่งที่เด็กทีมหนึ่งหรือห้องหนึ่งจะช่วยกันบริหารเลยครับอาจารย์
อืม
คือเกมตัวเนี้ยมันเป็นที่โล่งๆเสร็จตรงนี้เนาะคือคอนเซ็ปต์ของเกมคือ เป็นเมืองจริงๆ แต่ละวันเนี่ยจะมีเงินเข้ามาให้เด็กๆ เป็น resource ในการสร้าง เด็กๆต้องเลือกว่าจะสร้างอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์โรงงานถ่านหิน ห้าง โรงเรียน โรงพยาบาลอะไรต่างๆ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้ครับผมเป็นตัวแปรที่ส่งผลต่อประชากรในเมือง ถ้าเกิดเรามีแต่โรงงานถ่านหินอากาศไม่ดีคนไม่พอใจ
อืม
หรือถ้าเกิดเรามีแต่โรงงานนิวเคลียร์ จะพลังงานเหลือๆเลย แต่ว่า แพงมากเลยอ่ะแพงมากเลย
อืมอืม
หรือว่าถ้าเกิดเป็นสร้างไม่สร้างโรงเรียนเลย ก็จะมีเด็กที่เกิดมาแล้วโวยวายอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับ
มันก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้ เด็กๆเนี่ยเรียนการ manage ได้นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยพอมันเป็นเกมแล้วเนี่ยเด็กๆเขามีตัวเลือกอย่างตรงนี้เนี่ยอันนี้จะเข้าใกล้กับตัวเขียนโค้ดของอาจารย์เมื่อสักครู่นี้ละ
อืมอืม
คืออันนี้เป็นด่านที่เขาสร้างเตรียมเอาไว้เนาะมีให้เลือกเป็น plate ต่างๆสีต่างๆเนี่ยสีต่างๆคือเมื่อผมกดคลิกขวาไปแล้วเนี่ยมันคือสร้างบ้านหรือสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนี่ผมสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือมันบอกว่าเงินหมดนะครับผมไม่มีเงินสร้างแล้วแต่ว่าแต่ละปุ่มอะครับเมื่อสร้างไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นบ้านที่เราบิวเอาไว้ล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเราเขียนโค้ดถ้าเกิดกดปุ่มนี้ให้สร้างบล็อกตามพื้นที่
อืม อ่าโอเค
1 2 3 4 5 อย่างอันนี้ผมสร้างมาเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะกังหันลม
ครับ
ตรงนี้เนาะกังหันลมนะครับผมเวลากดไปแล้วเนี่ยกังหันลมก็จะขึ้นมา อันนี้ก็เป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งเวลาเราสร้าง world ต่างๆเนี่ยเรามาตั้งค่าออกแบบเกมได้ไม่จำกัดเลย
แล้วเราต่อยอดได้ไหม
ใช้ได้แน่นอน
อืม
นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นโลกที่เขาสร้างมาให้แล้ว
ครับผม
เราเข้ามาทำความเข้าใจว่าคอนเซปต์ประมาณไหนเสร็จแล้วเราไปสร้างของตัวเองก็ได้
อ่า
เป็นกิจกรรมฐานของโรงเรียนเป็นสมมติกีฬาสีสมมตินะ
ครับครับ
เรามีกิจกรรมให้เป็นมินิเกมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สามารถสร้างได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็ดึงความสนใจเด็กได้สบายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งของตัว Economic เนาะ ลองดูอีกสักด่านแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กับด่านด่านหนึ่งที่เน้นเป็นการเล่าเรื่องแล้วกัน
อ่าฮะครับ
นะครับอาจารย์เราสามารถฟังการเล่าเรื่องต่างๆได้ อันนี้เป็นตัวละครตัวหนึ่งในเกมเนาะเป็นคุณครูนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เด็กๆ สามารถ explore ตัวเองได้หมดเลย อาจารย์เนี่ยบอกว่าทุกคนจะมาเริ่มเรียนนะครับ ซึ่งบทเรียนเนี่ยมีหลายบทเนาะเราสร้างมาโลกหนึ่งใช้หลายรอบได้ เราบอกว่าแต่ละคาบเนี่ยมาเรียนบทหนึ่งก่อนบทต่อไปเรียนบท2เนาะเรามาเรียนเรื่อง food production เฮ้ย เรามาดูว่าเลยว่า อาหารเนี่ยมันมายังไงได้บ้างเป็นเรื่องอาหารแบบนี้เลยเนาะสมมติผมกด lesson 1นะครับตัวเกมเนี่ยเราก็อันนี้โปรแกรมเอาไว้ล่วงหน้าแล้วว่า
อืม
ให้มันแสดงเป็นตัวนำทางนะครับ ออกมาตรงนี้ปุ๊บมีอะไรนำทางไหมผมนี่ตรงนี้เดินขึ้นมานะครับผมเดินไปก่อนเนาะคือก็จะพาไปด่านที่ที่เกี่ยวเรื่องกับ food แล้วกัน นะครับพอมาตรงนี้ปุ๊บนี่มีตัวละครให้คุย
อ่าครับ
คุย NPC นะครับตรงนี้ อันนี้นะเป็นฝรั่งทำไว้ให้เลยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
อืม
เราสามารถกดตัวนี้ Immersive Reader ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันจะช่วยให้เราฟังภาษาได้นะครับ ดูแกมมง grammar อะไรตรงนี้ได้ ซึ่งเราจะสามารถตั้ง NPC อย่างเงี้ยกี่ตัวก็ได้เอาไว้เน้นเล่าเรื่องนะครับผมอันนี้เราเข้ามาแล้วเนาะมี NPC พูดถึงเราสามารถปรับฟอนต์นะครับทำ grammar tool ออกเสียงยังไง
อือฮึอือฮึ
นะครับ มีเรื่องของ noun เรื่องของ verb ต่างๆนะครับ กด turn on turn off ได้ กด play เสียงได้นะครับ มีแปลภาษาอะไรก็ได้เลยนะครับ เราจะใช้เป็นวิชาสอนภาษาจีน
อ่า
ญี่ปุ่นเกาหลีในห้องโรงเรียนได้สบายๆเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งเสียงเนี่ยเวลาเราพูดถึงเสียงเนี่ยเทคโนโลยีซึ่งของ text to speech ไม่รู้ว่าคืออะไรเนาะมันไปไกลมากแล้วเสียงเหมือนคนมากๆนะครับ
อืม ก็คือให้คอมพิวเตอร์อ่านออกเสียงแทนที่เราจะอ่าน
ถูกต้องถูกต้อง
เราฟัง
ใช
จากสิ่ง่ที่คอมพิวเตอร์อ่านให้เรานะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถเข้ามาฟังเสียงตรงนี้ได้ดีมากเลยนะครับ
อืม มีไทยไหม
มีแน่นอนนะครับผม
โอเค
จริงๆไทยเนี่ยเพิ่งอัปเกรดมาเป็นเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่ผมใช้คำว่าฟังแล้วเหมือนนักข่าวพูด
ครับ อืมอืม
เหมือนคนจริงๆแยกไม่ออกนะครับผมยกเว้นเนี่ยเราจะมองว่าเขาอ่านเป๊ะเกินไปนะครับแต่ผมพูดผิดพูดถูกเนี่ยแต่เขาอ่านเป๊ะมาก
อ่าครับ อืม
นะครับภาษาไทยก็มีเหมือนกัน นะครับอันนี้เขาก็จะเล่าเรื่องเนาะพอคุยกันนี้ปุ๊บนะครับนี่เขาบอกว่า อาหารมาจากไหนล่ะเมื่อกี้เขาก็เล่าเรื่องเนาะแล้วก็เขาบอกว่าให้ไปคุยกับอีกคนนึงสิอีกคนนึงเป็นใครก็ไม่รู้นะครับลองคุยกับเขาอันนี้เป็นคนจัด food เนาะเราก็จะมี story นะครับซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็จะเดินเข้ามาแล้วเขาก็จะฟังเรื่องเล่านะครับแล้วเขาก็จะดำเนินเรื่องเนี่ยเข้าไปเหมือนเขาดูหนัง แต่ว่าเป็นเกมที่เขาได้เล่นเองเลยนะครับมันก็จะมีพาไปเยอะมากๆนะครับซึ่งมันจะค่อยๆเนี่ย visualize เรื่องมานะครับมี
อืม
environment ที่มันอธิบายได้เห็นภาพแล้วกันเนาะว่าแต่ละอย่างมันมาจากตรงไหนได้บ้างนี่เขาพามาเรื่องของฟาร์ม มาที่ฟาร์มนะครับว่าในฟาร์มมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะครับเขาก็จะมีเรื่องเล่าเลยนะครับว่าอันนี้เป็นคนทำสวนเนาะนะครับเขาก็จะมีเรื่องเล่าว่ามีเรื่องของน้ำเรื่องของอะไรต่างๆ แทนที่จะให้เด็กเนี่ยไปอ่านหนังสือเล่มหนาๆ
อืม
เป็นผมเนี่ยผมเป็นเด็กผมท้อ
ครับ
อันนี้ผมไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจารย์อาจจะบอกว่าให้ทุกคนมาศึกษาเรื่องเล่าจากตรงนี้
อ่า
15 นาทีเสร็จแล้วอาจจะมี quiz เล็กๆให้ทุกคนแบบว่าไม่เปิดมั่วอะไรอย่างนี้เนาะเราไปทำ
อืมอืม ครับ
quiz ทีหลังก็ได้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย
เราก็เหมือนจัดกิจกรรมอะเนาะแล้วเราก็ไก่ด์เหมื
ใช ใช่
อน
เหมือนพานักศึกษา
เข้ามาใน Minecraft เป็น guided task
ถูกต้อง
เพื่อที่จะแต่ละช่วงเนี่ยห
ครับ
ยุดเกมแล้วก็ brief กันซะเป็นช่ว่งๆ
ใช ใช่นี่หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น
ในชั้นเรียน
multiplayer ได้ใช่ไหมครับแปลว่าอาจารย์เดินนำก็ยังได้เลย
อ่า อ่าครับ
นะครับแล้วอันนี้สมมติเราอาจารย์เปิดหน้าห้องอันนี้มันพูดถึงเรื่องนี้นะเล่าให้เด็กฟัง
อืม
แล้วเรามีตัวเครื่องมือให้เห็นภาพว่าเฮ้ยนี่ไงมันคือเครื่องให้น้ำหรือว่าให้ปุ๋ยอะไรต่างๆ ตรงนี้เนาะเขาก็จะมีให้ตรงนี้ให้ นะครับก็จะคุยกับ NPC ไปเรื่อยๆเนาะจริงแล้วเกมเนี่ยมันพาไปไกลมากนะครับ ในเรื่องตัวเนี้ยเขาทำมาเผื่อประมาณ 1 ชั่วโมงเลยนะครับ อันนี้ผมกลับมาที่คลาสเรียนแล้ว มันก็จะมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะมากนะครับ มี power grid มีจริงๆตรงเนี้ยคอนเซ็ปต์
เรียกว่าทำกิจกรรมกันได้เป็นครึ่งเทอมเลยนะ
หมดนี่ไปเปลี่ยนด่านได้
เปลี่ยน
<laughs> เรามีได้เรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการใช้ในการสอนวิชาทั่ว ๆ ไป
ครับ
แล้วกันนะครับ